สปอยของ Black Clover ในตอนที่สามสามหนึ่งมีชื่อตอนว่าเวลาเริ่มเคลื่อนไหว โดยที่เริ่มต้นเนื้อหามาก็จะเป็นเรื่องราวที่ยูโน่และก็แม่ของเขาได้เจอกันอีกครั้งที่มีแอตตาที่กำลังยิ้มแล้วก็ยินดีกับยูโน่ในตอนนั้น โดยที่ทางด้านอาณาจักรสเปซนั้นก็ได้มีข้อเสนอนะว่าให้ยูโน่เนี่ยอยู่ที่อาณาจักรสเปซต่อแล้วก็ดูแลที่นั่น ซึ่งแอตตาไม่เห็นแบบนั้นก็ร่วมยินดีส่วนอีกใจหนึ่งแอตตานั้นก็ดีใจนะว่าลิซิต้าที่ทิ้งเขาไปนั้นไม่ได้เกลียดเขา แต่ว่าดูเหมือนว่ายูโน่นั้นจะไม่ได้ตกลงนะฮะเพราะว่าทางแอตตาและก็ยูโน่เนี่ยยังคงทำตามสัญญาที่ให้กันเอาไว้นะว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกเขานั้นจะแข่งกันแล้วกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่จูเลียสโดยที่ในตอนนั้นคีรานั้นก็ได้เข้ามาแล้วก็มีสีหน้าที่ไม่พอใจเหมือนกับว่าเขานั้นไม่ได้ดีใจกับชัยชนะครั้งนี้เลยสักนิด โดยที่คีรานั้นเข้ามาพร้อมกับเอกสารที่บอกนะว่าเอกสารนี้มีอายุ ยี่สิบ ปี และโดยเอกสารนี้ก็เลยได้พบหลักฐานนะว่าเมกิคิวล่านั้นไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปีศาจทั้งสาม เพราะว่าโลกปีศาจนั้นปกครองโดยปีศาจทั้งสามตนหนึ่งคือลูซิเฟอร์ที่มีเวทมนต์แรงโน้มถ่วงสองคือเบลเซบับที่มีเวทมนต์อวกาศ ส่วนอีกตนหนึ่งนั่นคือแอทลอดที่ได้หายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วซึ่งเมกิคิวล่านั้นก็ทำได้แค่มาแทนเขาเท่านั้น โดยที่แอทลอดนั้นมีความสามารถของเวทมนต์แห่งเวลา และในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆจูเลียนนั้นก็พูดออกมานะว่าฉันเองและเขานั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างผู้ใหญ่พร้อมกับใช้เวทมนต์ในการหยุดการเคลื่อนไหวของคีระ และในฉากนี้เราเห็นนะว่ากิโมของจูเลียสเนี่ยจากที่ในตอนแรกนั้นเป็นกระดาษแล้วก็เป็นหนังสือที่ไม่มีปกใช่ไหมฮะแต่ว่าจู่ๆกิโมของจูเลียสมันก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นหน้าปกนะว่ากิโมของจูเลียสมันมีโพดำสองอันอยู่บนนั้น และแถมจูเลียสในตอนนั้นก็มีเส้นผมสีดำนะฮะพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัวและสิ่งที่เป็นการยืนยันยิ่งกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือจู่ๆอดามเล็กก็ได้บินเข้ามาที่ช่องหน้าต่างพร้อมกับหัวใจของลูซิเฟอร์ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเห็นนะว่าแท้จริงแล้วจูเลียสที่เป็นจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยเขานั้นคือต้นตอของเรื่องราวทุกอย่างแล้วก็อยู่หลังแผนการทั้งหมดนั่นเองนะฮะ และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้ซึ่งก็เรียกได้ว่าเปิดเผยกันมาได้พีคมากนะฮะและก็หลายๆคนก็น่าจะพอเดาได้นะว่าจูเลียสเนี่ยมีใบหน้าและก็โครงหน้าที่เหมือนกับพี่ชายของดาร์คไทแอด เพราะฉะนั้นเราคงต้องมารอลุ้นกันว่าหลังจากนี้เนี่ยการต่อสู้กับเวทมนต์แห่งเวลานั้นจะเป็นยังไงและพวกแอตตานั้นจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ยังไงก็รอติดตามรับชมกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ